สวัสดีครับ มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับผมวันนี้นะครับก็ลูกค้าต้องการเป็นรถเก๋ง 5 ประตูที่ขับใช้งานในเมืองนะครับ ซึ่งผมมีคันนี้เข้ามาพอดีเลยนะครับ เป็น Mazda2 5 ประตูนะครับ เป็นตัว 1.3 High Connect Sky Active นะครับ ซึ่งได้เป็นรถบ้านซื้อเข้าครับ เลขไมล์แค่ 80,000 กว่าโลครับ เดี๋ยวเราลองมาดูมาชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แล้วก็รถคันนี้เพิ่งจะมานะ ยังไม่ได้ขัดล้างทำสปาเลย ก็จะมีเป็นในสองหลังเรื่อง ล้อแม็กและยางนะครับอันนี้จะได้เป็นล้อแม็กคู่ตัวส่วนยางเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว เป็นยางใหม่ปี5นะครับ4เส้นนี่พร้อมใช้งานกันยาวๆเลย แล้วก็เรื่องของตัวรถเนี่ยอาจจะยังดูแบบเปื้อนๆมอมๆอยู่พอรถเพิ่งจะมานะครับก็เดี๋ยวผมก็จะไปขัดล้างทำสปาให้ในกรรมวิธีต่อไปทีเนี้ย ผมจะเน้นให้ดูเรื่องของโครงสร้างเป็นหลักเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูกันเลยครับ มาครับ อันนี้ก็ถ้าลูกค้าจะใช้กรุงเทพก็ใช้ป้ายนี้ได้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวจัดการให้ แล้วก็ภาษีก็มกรา69นะครับ อ่ะนี่ครับผม นี่เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เดิมเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมขนาด 1,300 ซีซีนะ เป็นตัวนี่ Skyactiv เทคโนโลยีรุ่นใหม่ เอาที่โครงสร้างก่อนเลยครับ นี่ น็อตฝานะ ไม่แกะไม่ถอดนะครับ
ดูตัวไหนได้นะคะ
นี่ ดูได้หมดเลย แล้วก็นี่เป็นอาร์คข้างแก้มนะครับ แล้วก็นี่ชิ้นแก้ม ปึ๊บลายลงมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอย้อนตรงนี้นิดนึงนี่ครับ เบ้าโช้ค อาร์คเดิมแน่นอนครับผม ก็รับประกันได้ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ
ประหยัดน้ำมันไหมน้องครู
ประหยัดครับ อัตราเร่งดีเยี่ยม แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นก่อนๆแน่นอนนะครับ นี่ดูได้เลย อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านนี้ก็ เนี่ย พวกข้างในเนี้ยดูได้หมดเลยนะครับ เดิมทั้งหมดเลย นะ แต่นี้ถ้า
รับประกันไหมจ๊ะ
<coughs> รับประกันโครงสร้างแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์กล้องเฟืองเอ้ยไม่มีเฟืองท้าย <laughs> ไม่ใช่เลยกระบะ <laughs> รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล้องที่ยูนะครับ รับประกันให้นี่แล้วก็นี่ท้ายเครื่อง พวกปลั๊กเซ็นเซอร์อะไรเนี่ยอยู่ครบนะ แหมน่าจะได้กล้องเรามันอันใหญ่นี่ถ้ากล้องอันจิ๋วๆนี่น่าจะมุดเข้าไปดูยันข้างในเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับผม
ต้องเป็นวงกลมใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นเหลี่ยมได้ไหม
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นวงรี อันนี้อาจจะยัง <laughs> นะครับ ยาวเล่นยาวเล่นก็คือเนี่ยเม็ดอาร์คกลมๆอยู่แล้วนี่
นี่มาด้านี่ไงเนี่ย
ใช่ครับ ตีตามาอย่างดี
มาด้าช่วงล่างดีไหมจ๊ะ
โอ้โหพูดถึงช่วงล่างมาสด้าแหมพูดไปเลยจะว่าอวยช่วงล่างดีครับ เกาะถนนอย่างดีแล้วก็แบบเด้งหนุบหนับแน่นอนนะครับ ช่วงล่างมาสด้า แท้โรงงานแน่นอนครับอ๋อแล้วก็บางทีสังเกตเห็นตรงเนี้ยอุ้ยพี่มันถลอกมันเป็นไรเปล่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่เขาเกี่ยวกับตัวล็อกข้างล่างนะครับ มันก็เลยถลอกปกติ
แต่ถ้าเอี่ยมล่ะ
แต่ถ้าไม่เสร็จจนเกินไปก็อาจจะน่าสงสัยนอกจากว่าบางทีแบบ ในกรณีที่ทุกอย่างอะสีฝากระโปรงทุกอย่างมันเดิมเลยนะแต่ตรงเนี้ยมันใหม่ก็คือเจ้าของเดิมบางทีแบบเขาเห็นแล้วมันขัดลูกตาแล้วเขาอาจจะเอาสีมาแต้มแต้มแค่นั้นแหละไม่ได้เป็นไรนะครับ
ไม่สำคัญหรอก
แต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยแต้มกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบตัวรถกันต่อครับก็
แต่ พี่หน่อย
อันนี้ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ตัดหมอกอ่ะมันเป็นดวงเล็ก แต่ว่าให้ความสว่างที่แบบ ปึ๊บบงเลย นี่ อ่ะล้อแม็กยางดูแล้วนะครับ ด้านข้างมีไฟเลี้ยวมุมกระจกนี่สวยนะ เวลาเลี้ยวอ่ะ
อันนี้เป็นรถบ้านนะ
รถบ้านแท้ๆเลย แล้วก็มีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัวนะครับ ข้างใน
เป็นเพจก่อนจ้า
นี่ครับ ตรงแน่นอนนะครับมาด้าแล้วก็เลขตัวถังนะครับผม แล้วก็บางทีแบบลูกค้า บางทีแบบเคยคอมเมนต์เข้ามา เอ้ยทำไมบางคันไม่ให้ดูแผ่นเพจเลย เพราะบางทีผมรีวิวหลายรุ่นบางทีผมอาจจะลืม ครับขอโทษด้วย นี่ดูได้ครับ อ่ะเดี๋ยวแกะอันนี้ให้ดูหน่อย ไหนก็มาแล้ว นี่ครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อบางทีคุณลูกค้าดูเม็ดอาร์คเปรียบเทียบกันไม่ได้นะ ต้องเปรียบเทียบรุ่นต่อรุ่นนะครับ นี่เรียมกิฟ
ตาให้ดูหน่อย
ได้ครับผม สตาร์ทง่ายๆนะครับคันนี้
กระจกปรับไฟฟ้ายังคะ
ปรับไฟฟ้าแล้ว 4 บาน แต่ว่าบานหลักจะเป็นออโต้นะครับ แล้วก็มีพวกงานหุ้มหนังเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างก็ปรับ แล้วก็พับไฟฟ้ามี central lock ครบเรียบร้อย แล้วก็รุ่นนี้ก็มี i-stop มีการเลื่อนไถลมี ควบคุมความเร็วนะครับ แล้วก็ multi อีกหนึ่งข้างพวงมาลัยก็หุ้มหนังแท้โรงงานนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน เหยียบเบรกก็ปุ่มสตาร์ทนี่ง่ายๆเลย แล้วก็จะมีเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ มันก็จะสไลด์จอขึ้นมานะครับ ความเร็วจะเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แต่ว่ามองกล้องในกล้องมันจะปุ๊บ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 นิดนึงนะครับ นี่เลขไมล์82,800กว่าโล นี่ครับ นี่แอร์แบ็กเรียบร้อย รีโมทครบ 2 ลูกนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกล้องถอย นี่อาจจะจ้าไปนิดนึงนะครับคุณลูกค้า แต่ของจริงอะภาพคมชัดสวยแน่นอน แล้วก็ทางด้านคอนโซลก็จะมีเป็นแอร์กลมนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแอร์เหลี่ยม นี่ที่เขาได้ดีไซน์มา แล้วก็จะเป็นงานหุ้มหนังนะครับ บุหนังนุ่มๆเลย ระบบแอร์ปรับ ออโต้ได้ ปรับ manual ได้ นะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องใส่แผ่นซีดีแล้วก็เสียบสาย AUX USB พวกเนี้ยนะครับได้เลย แล้วก็นี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีเป็นโหมดสปอร์ตนี่มีโหมดสปอร์ตให้ด้วย แล้วก็ส่วนของจอเครื่องเล่นเนี่ยเราจะปรับตรงนี้ก็ได้ หรือว่าปรับที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราสะดวกปรับตรงไหนนะครับนี่ ดูได้หมดเลย นะครับเรียมๆสวยๆแน่นอนครับ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ สวยทุกจุดแน่นอน แล้วก็ที่ผมดูภายในให้นะ ผมให้เกือบ 100%เลยนะครับ เพราะว่าร่องรอยการเจิมอะไรก็ไม่มีมา นี่กระจกสองหน้าบานสไลด์สองข้างใช้งานปกตินะครับ โอเค ดับรถก็ดับง่ายๆ แค่นี้เอง แล้วก็
ไม่แคบนะน้องฟุกดูตัวดิ
ไม่แคบครับ อันนี้ก็คือเนี่ยผมเอาแบบระยะขับแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมไปนั่งข้างหลังให้ดู
อืม
นี่ผมเอาผมเป็นตัวอย่างเลย
อืม
นะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดข้างหลังให้ดูครับ มาครับ
ผ่อนไม่แพงด้วย5,000 กว่าบาทนะ
ใช่ อ่ะ เนี่ย นี่ผมมีคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหลัง ก็คือขานี่ก็ พอดีเลยนะครับ ไม่รีวิวไม่รีวิวแล้ว
เอาไม่รีวิวแล้ว
นั่งสบายนะครับ นั่งสบายแน่นอน ช่วงล่างก็ดีนะครับ ก็ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้แล้ว 4 จุดนะครับผม ก็จะเป็น Sky Active Technology นะครับ ฝาท้ายก็เปิดปิดใช้งานง่ายนะครับผม อันนี้ก็จะถอดเก็บไว้บ้านก็ได้ หรือจะ เอาติดมาก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย แค่แบบเป็นแผ่นรองเฉยๆนะครับ นี่น็อตฝาหลัง นะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็บางทีดูน็อตอ่ะ ไม่ต้องซีเรียสนี่ครับ ให้ดูตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับผม ถ้ารถมันเข้าด้านท้ายมาตรงนี้มันอาจจะต้องอาร์คใหม่ แต่เนี้ยเขาอาร์คเนี่ยรอยอาร์คนี่คือยาวเลยนะ
อืม
อาจจะไม่เห็นไม่ชัด ชัดละชัดละเนี่ย
จริงว่ะ
จะมีอาร์คตรงนี้แล้วก็อาร์คตรงนี้นะครับ เนี่ย
อืม
พาดูหมดเลยนะครับผมว่าบางทีเนี่ย ถ้าแบบเราไปเจอแบบรถวัยรุ่น อันนั้นบางทีแบบเขาแบบเอาฝาไปหุ้มคาร์บอน หรือว่าเปลี่ยนฝาคาร์บอนพอจะขายก็คือเอาฝาแท้เดิมมาใส่เงี้ยบางทีอาจจะเห็นแบบเอ้ยน็อตมันขยับหรือเปล่า <laughs> แต่เราก็คือเนี่ยให้ดูโครงสร้างเนี่ยเป็นหลักนะครับคุณลูกค้าเนี่ยอาร์คเดิม แต่ว่าอันเนี้ยก็คือรถเป็นรถบ้านที่เขาไม่เคยไปปรับแต่งมันก็เลยดูเหมือนเดิมนะครับเพราะบางทีแบบลูกค้าแบบจะไปซื้อรถซิ่งต่อจากใครอะไรอย่างนี้ก็ลองดูเปรียบเทียบนะครับผม
เดิมไหมเนี่ย
เดิมเนี่ยซีลกาวเดิมนะครับ แล้วก็กาวแต่ละรุ่นนะครับคุณลูกค้าเขาจะหยอดกาวมาไม่เหมือนกันนะ
อืม
บางรุ่นก็นิ่มหน่อย บางรุ่นก็อาจจะแข็งๆหน่อยนะครับ เดิมแน่นอนนะครับ ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวัง
สีสวยด้วยนะ
สีสวยนะครับ มันจะเป็น
เอามันหม่น
บอลเงินอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวให้ดู
ของมาด้าเนาะ
ใช่ครับเป็นบอลเงินมาด้าแล้วเหมือนบางทีแบบยิ่งมาด้าสีแดงอ่ะมันแดงไม่เหมือนใครเลยนะมาด้าเนี่ยแดงแบบโอ้ยแดงแดง
เอ้ยพี่ อุปกรณ์
อ๋อลืม <laughs> จะไปอย่างเดียวเลย ไปรีบซะแล้วไง นี่แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็นล้อยางอะไหล่นะครับ ติดไม่ติดแล้ว นี่
สวยจริงเว้ย
ใช่เนี่ยเป็นอาร์ข้างในยังอยู่เลย
โดนไหม
ไม่โดนครับ
ขอคำเดียว
โดนใจ <laughs> โดนใจแน่นอนแต่ว่ารถไม่มีประสบอุบัติเหตุ
เอาใหม่
ไม่มีประสบอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน
นี่
แล้วก็ด้านนี้จะเป็นแม่แรงนะครับนี่กาวข้างในยังเดิมอยู่เลยไอ้ที่ขาวๆนั้นกาวสูตรนะไม่ใช่ว่าผมไปนั่งแต้มอะไรนะ
แห้งแล้วนะ
เดิม แห้งแล้ว
ต่อจากเดิม
ใช่ครับผม
นี่ใหม่ๆจ้ะ นี่ของเดิมไม่เคยได้ใช้เลยนะจ๊ะ
ใช่ ไม่ถ้าจนเกินไป แล้วก็ ถ้าสมมติว่าอย่างในปีแรกเนี้ยถ้าลูกค้าขับไปยางเสียยางรั่วยางแตกก็ไม่ต้องเปิดมาใช้เองนะเพราะว่าเรามีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินแถมให้แต่ยางรั่วยางอะไรเรียกเข้ามาเปลี่ยนให้ได้เลยนะครับ
มีรถสไลด์นะ
แล้วก็มีบริการรถสไลด์ฟรีให้อีก1 ปี
น้ำมันหมดอ่ะ
น้ำมันหมดก็โทรเรียกเข้ามาเติมอย่างสมมติว่าคุณผู้หญิงแบบ ไปใช้งานคนเดียวแบบไม่มีแฟนไม่มีอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเดือดร้อนเลยโทรหาประกันตัวนี้นะครับ
นี
ก็เขาก็จะมาช่วยเหลือนะครับผม
่
เดี๋ยวผมเปิดฝาถังให้ดูนะครับ
ดีเซลหรือเปล่าจ๊ะ
เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับคันนี้
นี่กดทำ อ๋อกดได้ด้วยเหรอ
เอาไว้พับเบาะใช่ไหม
อ๋อครับผมใช่ไหม อยากรู้ก็อยากรู้
เนี่ย
อ๋อ
จะพับได้สองฝั่งนะครับ
อ๋อโอเค
ก็เพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีมิติทะลุหากันอยู่ก็คือไอเราก็ถอดถาดเนี้ยออกได้นะครับผมแล้วก็แบบจะวางของวางอะไรก็คือปรับเบาะให้มันราบลงไปได้เลยนะครับ
ยอด
นี่ฝาถัง เติมน้ำมัน E10 E20 รองรับ E20 นะแล้วก็เติม 9195 ทั่วไปแต่ว่าแนะนำก็เติม 95 ดีกว่านะครับระยะยาวมันมีผลระยะยาวซึ่ง น้ำมันมันไม่ได้กินเยอะถ้าจนเกินไปครับเติม 95 จะดีกว่านี่อาร์คฝาถังนะครับ
จำเป็นนะจ๊ะ
ใช่
อืมเดิม
เนี่ยฝาถังก็เดิมนะครับแล้วก็พวกรอยแดมฝาถังใหม่เอ้ยฝาถังว่าฝาถังอะไรบางอย่างนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยมีไปต้องเก็บสีแล้วก็เอาฝาถังถอดไปเทียบอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ นี่เดิมๆนะซุ้มดีมาก
ซุ้มล้อนี่ซุ้มล้อต้องมีซีลกาวนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ
โอเค ราคา 319,000 บาทถูกนะ
ถูกครับ
ปีเลยนะ
19.20 นะครับ ได้เป็นตัว High Connect นะครับผม รถก็คือได้เดิมเลย ได้ยางใหม่ 4 เส้น แล้วก็ของเหลวก็ถ่ายให้ดูแลให้เช็คให้ แล้วก็ทุกค่าใช้จ่ายก็ฟรีหมดเลย ในราคา 319,000 เนี่ย ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาอีกด้วยนะครับผมก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำหรือว่าท่านใดต้องการดูเป็นคันไหนต้องการรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบพิเศษพิเศษให้ดูกันได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ